ดีครับที่ไม่ถามผมครับแต่ผมท่องมาแล้วครับ
ครับ
ทำไมพี่แหม่มไม่ถามป๊อบล่ะคะ
เขาเทปที่แล้วผมเคยโดนไหมครับวันที่ครับ
เออใช่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเนี่ย
อยู่ด้วยกันนะฮะผมเคยโดนนะฮะ
ค่ะทำให้แขกรับเชิญของเราก็เลยร้อนๆหนาวๆนะคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
ครับผม พอผมจำมาก็ไม่ถามนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม รายการโต๊ะข่าวบันเทิงครับ
เออ
เออ
จากละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยครับ
เออ
เด
ค่ะ
เอ้อ
วันนี้นะคะเหล่าดารานักแสดงค่ะจากละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยก็จะมาพูดคุยกับเราแล้วก็เป็นตัวแทนจากสามแคว้นด้วยกันเลยนะ
ครับ ครับผม
อย่างป๊อบเองวันนี้ก็มาเป็นแคว้นของพันธุรักษ์นะคะนั่นก็เป็นแคว้นทันตะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ส่วนนั่นก็เป็นแคว้นกาสิก
กาสิกครับ
นะคะอืมชื่อชื่อนี้ทำไมต้องเรียกเวลาในละครที่ดูอยู่เนี่ยนะคะจะต้องเรียกชื่อเต็มกันทุกครั้งเลยเพราะอะไรคะ
ก็เป็นการให้ให้เกียรติกันเนาะ
ให้เกียรติ
อ๋อ
ก็เป็นทยุติธรบวรรังสี
ค่ะ
อ่านี่เป็น
มนิสลา
เทวี
เทวี ลืมมนิสลาเทวีค่ะ
สั้นๆครับ ราชิต
อ่าราชิต
อ่
เออ
นี่รับบทเป็นองครักษ์ใช่ไหมคะ
า
ใช่ครับรับบทเป็นราชองครักษ์ของเจ้าหลวงรังสิมันที่รับบทโดยพี่ติ๊กครับ
ครับ
อ่
ค่ะ
ครับ
า
ความหล่อนี่แพ้กันเลยนะคะ
อ๋
ผมนี้เขาหล่อทั้ง
โอ้โห
กระแส
คู่ครับ
อ
กระแสความ
กระแสออกมาตอนแรก
ความหล่อของราชิตนี่คือแบบ
มีคนถามหา
ไอโย
เยอะมาก
ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครมาจากไหนอะไร
ครับ
นี
อย่างนี้นะ
่
ครับ
เออบอกก่อนสิเป็นใครมาจากไหนคะอยากรู้เหมือนกัน
ก็ ก็
มาจากกาสิกไงครับ
ก็เป็นใครก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็
เราเราประวัติชีวิตให้เราฟังหน่อย
หมายถึงตัวจริงตัว
เอาตัวจริงตัว
อ๋อ
จริง
จริง
ก็นักแสดงช่องสามนี่แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆเข้ามาอยู่ช่องได้สักพักแล้วมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะใกล้ on air แล้วเหมือนกันครับ แต่ว่ารับชมเรื่องนี้กันก่อน
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ครับดั่งดวงฤทัย
ค่ะ
า
เอออ่ะมาที่ละครเรื่องนี้นะคะออกอากาศมาแล้วสองตอนเมื่อคืนเราก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สาม
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่าสลับกันเลยระหว่างคู่ของแคว้นกาสิกนะคะกับแคว้นของ
ครับ
พันธุรัตน์
พันธุรัตน์ใช่ไหมคะที่อยู่ใน
พันธุรัตน์พันธุรัตน์
คือคือตอนนี้คืออยู่
นั้นเนี่ยนะ
ครับผม
ในพันธุรัตน์ใช่ไหมเห็นอยู่แต่
ใช่ไหม
ใช
ในถ้ำ
่
เออ
คือตอนนี้ยังอยู่พันธุรัตน์
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
คือถ้ำในพันธุรัตน์โอ
ใช
ค่ะ
่
เค
ใช่ครับ
ค่ะในถ้ำในถ่ายทำที่ไหนคะว่าถ้ำสวยมากเลยอ่ะ
ที่
กาญจนบุรีครับจังหวัดกาญจนบุรีครับผมแต่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ว่าหน้าถ้ำเนี่ยจะเป็นที่ที่
ยามากาตะ
ยามากาตะ
ยามากาตะครับ
อ๋อ
ค่ะอ๋อไม่ใช่ ซี จี เนอะ
ไม่ใช่ ซี จีครับที่สวยที่สวยๆที่สวยสวยมากๆครับนั่นของของจริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราไปต่างประเทศกันถึงสามรอบ
ค่ะ
ค่ะ
สองประเทศออสเตรียแล้วก็ญี่ปุ่นสองรอบ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งได้รวมรวมระยะเวลาเนี่ยผมว่าเกินห้าสิบวันเนาะ
ต้องได้
อ่า
ค่ะ
ในในสามประเทศเนี้ย
อืม
ว่าได้เราได้ภาพสวยมาพอสมควร
มีออสเตรียด้วยแล้วก็ญี่ปุ่น
ครับ
ครับผมสองครั้งครับ
ด้วยนะคะดังนั้นบอกเลยว่าภาพสวยๆที่เห็นวิวด้านหลังนี่คือเป็นภาพจริง
ครับผม
อืม
นะ
ครับผม
คือบางทีสวยจนเราคิดว่า ซี จีน่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
โอ้แต่สวยจริงๆแต่ว่า
แต่
ภาพในถ้ำยามากาตะบุรีอ่ะที่ถ่ายมาก็เคยกับจามบุรียามากาตะบุรี
กาญจนบุรี
เออ
ที่ไปถ่ายมา
เดี๋ยวมันก็
ค่ะ
กระแสเมื่อคืนคือคนชมแยมเยอะมากว่าน่ารัก
เออ
ในถ้ำเหรอคะ
เบื้องหลังมันเป็นยังไงเออในการถ่ายในถ้ำอ่ะ
อ๋อคือจริงๆจะบอกว่าวันนั้นน่ะยังหลับ
สวยในถ้ำเหรอ
สวยในถ้ำสวยในที่มืด
เออมันจะมืดๆหน่อยมันจะมืดๆหน่อย โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออวันนั้นน่ะถ่ายถ่ายในถ้ำแล้วอากาศเย็นมาก
ทอดพระเนตรชมวิวทิวทัศน์เมืองพันธุรัตน์
ครับผม
เออ
แบบ
สิคะ
เลยสวยเลย
ก็เลยสวยไม่ทำอะไรไม่พูด
วิวสวยสวย
เออ
เออคือหลับหลับทั้งทั้งวัน
เออ
พอตื่นขึ้นมาตอนเย็นๆก็เหมือนต้องอาบน้ำอะไรอย่างงี้เพื่อลด
ครับ ครับผม
อืม
ไข้ตัวเอง
อืม
เออแต่อาบ
ค่ะ
เขินเหมือนกันนะ
ธรรมดาไม่ได้ต้องให้ป๊อปมา
มีวลีเด็ดอะไรนะ
อาบให้อะไรอย่างนั้น
ต้องแต่งหน้า
มีวลีเด็ดมีมีประโยคเด็ดอะไรนะ
ทำลาย
ทำลายฉันสิ
ทำลายทำมามาทำลายฉันสิ
ทำลายฉันสิ ผมว่าคนจะแอบเอาไปใช้เยอะมาก
ทำลายฉันสิเอาได้ไม่ใช่
คือ
เลยประโยค
อย่างนี้ครับ
ทำทำลายไม่ใช่ทำร้าย
นี้
อ๋อ
เออ
เออ
ไอ้ต่อยท้องนั่นคือทำร้ายนะแต่ว่าทำลาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนอกนอกบทนอกบทครับ
เนี่ยเราอ่ะเป็นคนอย่างนี้
เออนะแล้วก็เออป๊อบเองก็ท้าทายมากอีกคนหนึ่งนอนอีกคนหนึ่งต้องถอดเสื้อ
ครับ ครับผม คนนึงก็ถอดเสื้อก็
เอาบอกว่าหนาวแล้วไม่หนาวเหรอ
ก็ก็
คือมัน
ก็ก่อนเข้าฉากก็ผมก็วิดพื้นวิดพื้น <laughs> กลัวกลัวแบบว่าสร้างกล้ามเนื้อหน่อยฮะก็ตัวก็อุ่นขึ้นครับผม
เออ
อืม
เออ
อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่อง
ใช่
ซี จี เมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีกระแสมาเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ครับ
ซี จี
ครับ
มีคนหนึ่งเขาอยากที่จะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ครับ
เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ก็คือพี่ไก่วรายุทธอยากจะขอชี้แจงเรื่อง
อืม
ซี จี ไปฟังพี่ไก่กันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
อยากจะชี้แจง ซี จี ที่ออกมาแล้วไม่ถูกใจแฟนๆละคร มีแฟนละครหลายคนบอกว่าเอาเงินไปทำเสื้อผ้าหมด ก็เลยไม่สนใจ ซี จี ก็อยากจะเรียนให้แฟนๆละครทราบว่า ซี จี ไก่ได้จ้างคนที่เก่งที่สุดของประเทศไทยมาสี่เจ้า พอข่าวออกมาว่าไม่ดี ไก่ก็ได้ต่อว่ากับเขาแล้ว เขาก็บอกว่าขอแก้ตัว ขอทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไก่ก็เลยบอกเรียนเรียนแฟนๆว่าขอโทษด้วย เพราะตัวเองไม่ได้ลงมือทำเอง ถ้าตัวเองได้ลงมือทำเอง ก็คงไม่ปล่อยให้กันแฟนผิดหวังแน่นอน อันนี้จ้างเขาด้วยเงินจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นมีข้อผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยค่ะ
เอ
นี่
อืม
กระแสจากคนดูถึงพี่ไก่แล้วนะคะ
อ
และพี่ไก่รับปากว่าทางคน
ค่ะ
ครับ
ที่ดูแล ซี จี ก็จะไปปรับปรุงให้ดีขึ้น
อืม
ใช้เงินมหาศาลเหมือนกันกับซีจี
จริงครับ
เอ้ย
ผมพี่ไก่เงินไม่มีวันหมดเลยฮะไม่รู้ทำไมครับ ครับผมแกลงทุนกับทุกอย่างเต็มที่มากครับ
ค่ะ
เออ
อ่ะแต่ว่าฉากสวยๆเนี่ยนะคะพี่ดูแล้วพี่ก็ชอบแล้วก็ดูแล้วก็แบบผ่อนคลายนะช่วง
ครับ
อ่า
นี้หลายคนแบบว่า
ครับ
ทั้งตัวเราเองเราก็เครียดๆกับสถานการณ์
ครับผม
ครับ
ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ครับ
อ่าแต่พอดูละครเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันฝันฝันแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็วิวสวยๆ
ใช่
อืม
โดยชอบไปอยู่ฉากหนึ่งนะฉากที่ตัวของราชองครักษ์ราชิตเนี่ยนะคะเข้า
ครับ อ๋อครับ
ไปกับพี่ติ๊กและพี่ติ๊กกำลังแบบว่าทานอาหารกับเจ้าหญิงอยู่อะไรอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็พี่ติ๊กก็บอกว่า เบื่อไก่อะค่ะ
เบื่อไก่เออพี่
อันนั้นคือเปลือก
ไก่ไหนคะ
เลยเลยยกให้ยกให้
ไก่ที่เอาไว้กิน
อ่าอาฉาก
ไก่
แทน
นี้ฉากนี้
อาหารใช่ไหม
ผมว่าน่าจะ
อันนี้ฉากนี้สวยมาก
อ๋อ
เดี๋ยวนะฉากนี้ของจริงไม่ใช่ซี
อุ้ย
จี ใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้อยู่ฮะ
ของจริงของจริงครับ
เออ
มันสวยมากเลย
อันนี้ถ่าย
ที่ไหน
นะฮะ
เออสวยสวย
อ่ะ ที่ไทยปะอ๋อ
แต่อันนี้ถ่ายที่ประเทศไทยครับประเทศไทย
อ๋อนี่ในไทยเห
อ๋อเหรอ
ประเทศไทยเหรอ
รอ
โอ้โห Amazing Thailand
สวยจัง
อ๋อนี่ครับเขาก็เขาก็ยื่นไก่มาให้ผม
เบื่อไก่เอาไป แล้วกินไหม กินไหม
ก็กินไก่ในฉากนะฮะกินไก่
อ๋อ อุ้ยไก่เผ็ดนะดูดิ
โอ้โห
ไม่แต่พี่อะคิดว่า เอ๊ะพี่ติ๊กกำลังแซวอะไรพี่ไก่หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นในบทอะไรอย่างนี้หรือ
เอาเป็นในบทครับ
อ๋อ
ว่าคิดมากไปอ่ะเอาเราอยู่ในฉากนี้
มันเป็นในบทครับ
โอ้ผมไม่ทันคิดเรื่องนี้เลยนะฮะแต่ว่าผมเจอพี่ติ๊กผมถามมาให้แล้วกันนะครับ
เออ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 นะแต่พี่ดูแล้วเหมือนก็เบื่อไก่วรายุทธ์อะนะคะ
ท่าทางแบบเบื่อมาก
อ่ะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้เราจะได้ชมอะไรบ้างเพราะว่าตอนต่อไปที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เดี๋ยวตัวของคู่พระนางใช่ไหมคะเขาก็จะไปเมืองกาสิก
ครับ
เขาก็แยกกันไ
ครับผม
โอ้สวยมากเลยนะ
ป